นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยคุณป้าคะเหรียญ5 บาทเหรียญเนี้ยหนูขอแลกได้ไหมคะเหรียญ5 บาทหนูให้100
อุ้ยเหรียญนี้มันเก่ามากเลยนะหนูจะไปทำอะไร
หูยเก่าอย่างนี้อะดีคุณป้าหนูตามหามานานเหรียญเนี้ยหายากมากเลยอะนี่ให้หนูแลกนะ100
เดี๋ยวคุณป้าครับเดี๋ยวผมให้1,000เลยคุณป้าให้ผมแลกนะครับเนี่ยคุณอ่ะคุณป้าเขาไม่รู้จักโซเชียลเนี่ยคุณให้เขาแค่นี้เหรอ
คุณป้าขาหนูให้2,000ค่ะ
ผมให้3,000เลยครับ
หนูให้5,000เลยค่ะคุณป้าให้หนูนะเนี่ยหนูพร้อมโอนเลย
อ๋อได้
เออเอาไปเอาไป
งั้นค่าเช่า5,000เดี๋ยวป้าจะรีบหามาให้นะอย่าไล่ป้าเลยนะป้าขอร้องละคอยป้าหน่อยนะป้ากำลังหาเงินอยู่
เรียบร้อย
ผมแสดงเก่งไหมแม่
เก่งมากลูกชายเย้
เย้
สุดยอดเลย เฮ้ยตัง
ของใครอ่ะ
ใครอะใส่ถุงยาด้วยอะ
นี่ของใครวะ
ตังผมครับผมทำตกเอาไว้
ป้าครับป้าครับแต่ว่าของผมนะครับผมขอคืนได้ไหมครับ
เป็นเด็กเป็นเล็กจะมาโกหกอย่างนี้ได้ไงอ่ะตัวแค่นี้มีเงินแล้วเหรอ
แต่มันคือเงินเก็บของผมจริงๆนะครับผมเป็นเด็กกำพร้าอยู่กับตากับยายเมื่อปีที่แล้วคุณยายผมลื่นล้มในห้องน้ำและเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตครับตังนี้ผมตั้งใจเก็บค่าขนมเอาไว้ซื้อรถเข็นให้คุณยายครับ
ไอ้งี้ถ้าใครเป็นเจ้าของต้องรู้ว่าเงินข้างในเป็นเท่าไหร่ใช่ไหม
เออใช่ใช่
ถ้างั้นของพี่เท่าไหร่คะ
น่าจะ 3,000 ครับ
ของน้องเราเท่าไหร่ครับ
2,520 ครับ
พี่แชมป์ลองนับดูดิ
ได้ครับ2,520ครับ
อ้าวของหนูจริงๆด้วยลูกไม่ใช่ของพี่นะคะอ้าว
เฮ้ยคนสมัยนี้นะไม่ใช่ของตัวเองก็ยังจะเอาอีก ครับ
ขอบคุณครับ
พี่ให้ขนมไปกินนะคะ
ป้าสมทบทุนรถเข็นให้คุณยายของหนูนะลูกเป็นเด็กดีนะป้าเป็นกำลังใจให้นะลูก
สู้ๆนะครับ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เอ้าแล้วมึงเป็นใครอ่ะ
พี่แชมป์ใจเย็นลูกอันนี้พี่เสือเพื่อนแม่เอง
แล้วมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
นี่ไงนี่ไงพี่เสือมาเซ็นสัญญาเงินกู้ไง
แล้วเซ็นยังอ่ะ
มาเซ็นให้เลย
เซ็นเสร็จแล้วก็กลับไปดิ
กลับ
พี่เสือเงิน100,000ที่ยืมหนูไปเมื่อไหร่จะคืนนะคะ
ยืมไปเมื่อไหร่มีหลักฐานมีสัญญาไหมอ่ะถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่ได้ยืม
สำเร็จ พี่เสือนะเวลาเดือดร้อนนะโทรมายืมเงินแม่แม่รีบให้ทันทีเลยอะแต่พอแม่เดือดร้อนจะใช้เงินนะถามหาสัญญาแบบเนี้ยต้องโดนจัดการเจอกัน
เฮ้ยอะไรวะ มักง่ายจริงเลยว่ะแขนขาก็ไม่ได้พิการสักหน่อยดันไปจอดรถในที่ของคนพิการเขาเดี๋ยวต้องจัดซะหน่อยละ เอาเฮ้ยไม่ใช่อย่างที่คิดดีว่าขอโทษครับผมเข้าใจผิด
พี่เข้าใจผิดเรื่องอะไรอะครับ
เห็นหลังรถคุณนะครับ
Oh no! โหพี่ทำงี้เลยเหรอ
ก็ผมเห็นคุณขาแข้งดีอ่ะใครจะคิดว่าคุณจะมาจอดตรงนี้ได้ล่ะ
ผมพาแม่เฒ่ามาหาหมอที่คลินิกแถวนี้มีรถเข็นก็เลยจอดที่นี่ครับ
ผมขอโทษครับผมขอโทษครับ
ทีหลังพี่ก็อย่าไปตัดสินคนอื่นโดยที่ยังไม่รู้จักเขาดีพอนะครับ
ครับเดี๋ยวผมจะรีบลบให้เลยครับขอโทษครับเดี๋ยวผมไปช่วยอุ้มคุณยายขึ้นรถให้ครับขอโทษครับ
กลับคำเสี อย่าเอ่ยมันออกมา
เฮ้ยพี่แชมป์ดูนี่ดิมีคนส่งไลน์มาแม่ก็บอกรู้เรื่องหรือยังพี่เห็นมีคนเอารูปน้องไปใช้ในทางที่ไม่ดีพอดีพี่ไปเจอมาเลยส่งมาให้นี่ไงเขาส่งลิงก์มาให้ดูเนี่ย
เอ้ยอย่าเพิ่งกด
อะทำไมอ่ะ
แม่มันอาจจะเป็นมุกใหม่ของมิจฉาชีพก็ได้ถ้ากดไปก็เสร็จโจรนะดิ
เฮ้ยพี่แชมป์แล้วถ้าเกิดก็เอารูปแม่ไปใช้ในทางที่ไม่ดีไปตัดต่อไปทำอะไรที่ไม่ดีอ่ะ
แม่ก็ต้องให้เขาแคปรูปส่งมาดีกดลิงก์มันอันตรายเกินไปนะ
อ้าวเหรอโอเคเดี๋ยวแม่บอกเขาช่วยแคปรูปส่งมาให้หน่อยได้ไหมคะ อ้าวบล็อกแม่เฉย
ก็แสดงว่าเขาเป็นมิจฉาชีพแล้วไม่มีรูปจริง
อ้าวเหรอเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันเปลี่ยนมุกใหม่แบบนี้เรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่แม่มันอันตรายมากเลยนะ
โหมุกใหม่มาอีกแล้วอันตรายอย่างนี้ทำไงดีอะ
แม่ก็ต้องแชร์ไปให้คนอื่นได้รู้นะว่ามันอันตรายขนาดเนี้ย
โหต้องระวังมากๆเลยเดี๋ยวขอแชร์ให้เพื่อนก่อนแล้วกันเดี๋ยวแชร์ไปหลายกลุ่ม
ได้ผม แชร์ด้วยมา
ช่วยกันแชร์
หนูดูโทรศัพท์ให้ป้าหน่อยสิมันไม่เป็นไรมันค้างอ่ะ
อุ้ย
หนูไม่ต้องกลัวไปเดี๋ยวป้าไปส่งไป
น้องๆตึกประโยคไปทางไหนอ่ะ
อุ้ยคุณป้า
น้องทุกวันนี้สังคมมันอยู่ยากอันตรายทั้งนั้นเลยอยู่กับพี่อะปลอดภัยแล้วเดี๋ยวพี่พาไปส่ง
หนูจะไว้ใจพี่ได้ยังไง
ไว้ใจได้ปลอดภัยชัวร์ไปพี่พาไปส่ง
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เฮ้ย
Run.
ปล่อยฉันนะฉันไม่รู้จักคุณ
อะไรกันอะไรกันฮะคุณทำอะไร
คุณป้าคุณป้าช่วยหนูด้วย
ฮะ ไม่ได้
ไม่มีอะไรแฟนผมได้รับอุบัติเหตุความจำเสื่อมจะพากลับไปกินยา
อ้าว
มา
จำเขาไม่ได้อะไปกินยากันไป
ฉันไม่รู้จักคุณฉันไม่ได้ความจำเสื่อม
ต้อง เดี๋ยวจะได้คุณต้องหลักฐานอะไรมีหลักฐานอะไรให้ดู
ไม่มีหลักฐานนะนี่เมียผม
ไม่ได้อย่างนั้นเดี๋ยวฉันแจ้งตำรวจนะ
งั้นก็อยู่นี่ไปแล้วกัน
ขอบคุณนะคะที่ช่วยหนูหนูไม่รู้จักเขาจริงๆเอารถมาซ่อมแถวนี้
ไปเดี๋ยวป้าไปส่ง
เฮ้ยแม่อย่าเพิ่ง
พี่แชมป์ยังไม่ไปมหาลัยอีกเหรอลูก
แม่เหตุการณ์ไม่ดีเลยมาช่วยเนี่ย
ป้าช่วยแม่หนูไว้นะ
ป้าไม่ต้องมาพูดเลยหลักฐานอยู่นี่แล้วพวกเดียวกัน แม่ใกล้ตำรวจเลยแม่
สวัสดีค่ะคุณตำรวจมีผู้ร้ายค่ะ อ้าวอุ้ยก็ป้าตาลืมกุญแจรถอะลูกหนูรอป้าอยู่นี่แป๊บเดียวเดี๋ยวป้ามานะ
ครับผม
ห้ามไปไหนนะครับ
ช่วยคนตาบอดหน่อยครับเขาผมตกหาไม่เจอครับ
ช่วยหาค่ะ
ครับ
คุณตาบอดเหรอคะ
ครับ
Oh no!
นี่ไงกระเป๋าตังค์คุณฉันเจอแล้ว
เฮ้ยขโมยลุงครับป้าขโมยตังค์เฮ้ยตำรวจมา
เฮ้ยนายตำรวจ
ไหนไหนไหนตำรวจมาเหรอไหนไหน
เปล่าครับผมแกล้งพูดหลอกโจรครับ
เอาเหรอขอบใจมากนะหนูแฟนลุงจอดรถรออยู่ใกล้ๆนี่เองไปส่งลุงหน่อยได้ไหม
แต่ป้าบอกให้ผมรออยู่ที่นี่ครับ
แต่ลุงตาบอดสงสารลุงหน่อยนะ
ออกก็ได้ครับ เฮ้ยโทรศัพท์ใครตกอยู่ข้างฟุตบาทนะ
ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
เอ้าลุงไม่ได้ตาบอดนี่
เฮ้ยเด็กแสบ เอ้ยรีบไปตามจับเด็กหน่อยสิวะ
ไอ้เด็กแสบหยุดนะ
พ่อครับ มีผู้ร้ายวิ่งตามผมมา
พวกคุณจะทำอะไรหลานฉันน่ะ
เป็นแค่ผู้หญิงกับเด็ก
มึงคิดว่าจะทำอะไรพวกกูได้
ฉันกับหลานอาจจะทำอะไรพวกคุณไม่ได้ แต่ว่าลูกชายฉันเป็นตำรวจ
ไปคุยกับผมที่โรงพัก
แกแย่งผัวลูกสาวฉัน เรามาคุยกันให้รู้เรื่อง
ป้าพูดเรื่องอะไรอะคะ หนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ลูกสาวฉันต้องมานั่งร้องไห้เพราะเธอ
ลูกเขยป้าคือใคร ลูกสาวป้าคือใคร หนูไม่รู้จัก
ลูกเขยฉันชื่อนม ลูกสาวฉันชื่ออ้อย
หนุ่มไหน อ้อยไหน
นี่ไงลูกเขยกับลูกสาวฉัน
ใคร ฉันไม่เห็นรู้จักเลย หนูโสดก็จริง แต่หนูไม่ได้คบใครเลยนะ
อะเธอชื่อเดือนไม่ใช่เหรอ
ฉันชื่อตาค่ะ
อ้าวเหรอ อุ้ยพี่คันพี่คน
อันนี้เลยสองคนนี้เขาเป็นพวกเดียวกัน เขาเห็นแม่กดเงินเยอะ เขาตามมาตั้งแต่ ATM แล้วป้าคนนั้นเขาจงใจแต่งเรื่องเพื่อมาเบี่ยงเบนความสนใจแม่ เพื่อให้ผู้ชายคนนี้มาแอบเปิดประตูขโมยของ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องไปตัวการอยู่นี่ครับ แม่โทรแจ้งตำรวจเลยครับ
อ๋อได้
จับเธอด้วยมือช่วยจับหน่อยอย่าปล่อยให้เธอลอยนวล